ตำนานนักโทษประหารที่ยิงไม่ตาย แม้แต่กระสุนปืนที่ว่าคมแล้วก็ไม่สามารถจะเจาะร่างของนักโทษคนนี้ได้เลย มีเพียงร่องรอยเขียวๆช้ำๆปุบๆปูดๆเท่านั้นที่เกิดจากร่องรอยคมกระสุน นายทองปานลิ้นดำเนี่ยตำนานนักโทษที่ยิงไม่ตาย เรื่องราวของทองปานจะมีที่มาที่ไปอย่างไร คลิปนี้เนี่ยหัวหน้าเผ่าจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปในอดีตกาลที่ผ่านมาถึงเรื่องราวของนายทองปาน นักโทษประหารแห่งเมืองราชบุรีที่ฆ่าไม่ตาย แม้แต่กระสุนปืนนับสิบนัดก็ไม่สามารถทะลวงร่างของเขาได้ เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี น่าจะเป็นบ้านเดียวกันกับตี๋ใหญ่นะ ณที่แห่งนี้ก็ได้มีครอบครัวหนึ่งฐานะทางบ้านก็ค่อนข้างยากจนทำงานลำบากหาเลี้ยงชีพตัวเอง โดยการรับจ้างทำไร่ไถนา จึงต้องเอาแรงเข้าแลกเพื่อหาเงิน ผู้เป็นสามีหรือว่าผัวเนี่ยมีชื่อว่านายทุน ส่วนภรรยาเนี่ยมีชื่อว่านางลำดวน ชีวิตของทั้งคู่ทำงานยากลำบาก แต่ถือได้ว่าครอบครัวนี้เนี่ยรักกันเป็นอย่างดี หลังจากทั้งสองคนได้อยู่กินกันมาหลายปี จนกระทั่งนางลำดวนท้อง ตั้งท้องลูกคนแรก ซึ่งเป็นลูกที่เกิดจากความรักของทั้งสองคน เมื่อถึงกำหนดคลอดลูกคนแรกเนี่ย ปรากฏว่าลูกที่คลอดมาเป็นเด็กชาย เป็นผู้ชายหน้าตาดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี แต่กลับว่ามันมีเรื่องที่น่าประหลาดใจเกิดขึ้น เพราะเด็กน้อยคนนี้มีลิ้นสีดำติดตัวมาตั้งแต่เกิด ไม่ว่าจะเป็นลิ้นทางด้านบนหรือว่าทางด้านล่าง เป็นสีดำทั้งหมดเลย มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดสำหรับพ่อแม่ของเด็กคนนี้พอสมควร เพราะสองสามีภรรยาก็มีลิ้นเหมือนคนปกติทั่วไป แต่ลูกชายที่เกิดมากลับว่ามีลิ้นสีดำ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ทั้งสองคนก็ไม่ได้บอกใครนะ ไม่ได้บอกให้ใครได้รู้เรื่องราวเหล่านี้ เก็บไว้เป็นความลับ แต่บังเอิญในความลับมันไม่มีในโลก ปรากฏว่าหมอตำแยที่มาช่วยทำคลอดในวันนั้น ได้นำเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไปพูดปากต่อปาก คือแบบว่าพูดไปเรื่อยนะ จากหนึ่งคน สองคน สามคน สี่คน ห้าคน และในที่สุดก็รับรู้กันทั้งหมู่บ้าน ต่อมาเมื่อมีข่าวสะพัดออกไป ชาวบ้านเนี่ยต่างก็พูดกันนานา พูดกันต่างๆนานา ไอ้บางคนก็วิจารณ์ หาว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะเป็นกาลกิณีต่อพ่อแม่ เนื่องจากมีลิ้นที่ผิดปกติไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง อย่างไรก็ตามแต่ นางลำดวนผู้เป็นแม่เนี่ย ก็ไม่ได้สนใจอะไรกับคำพูดร้ายๆของชาวบ้าน ตัวนางลำดวนเองรักลูกเป็นอย่างดี ถือว่าเกิดมาจากสายโลหิตของตัวเอง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ที่แม่ทุกคนเนี่ยจะรักลูก ถึงแม้ว่าลูกของตัวเองเนี่ยจะคลอดมาในลักษณะที่ไม่เหมือนใครก็ตามแต่ ก็คิดว่าลูกก็เป็นลูกของตัวเอง เด็กชายที่มีลิ้นดำคนนี้ได้รับการตั้งนามว่าทองปาน เขาก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติคนธรรมดาทั่วไป อาจจะเจริญเติบโตขึ้นมาตามวัยของตัวเอง ต่อมาเมื่อเด็กชายทองปานอายุได้ประมาณ 7 ขวบ พ่อแม่ของทองปานเกิดมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างหนัก ถึงขั้นลงไม้ลงมือ และนำมาสู่การหย่าร้างเลิกรากันในที่สุด ทั้งสองก็ได้แยกทางกันก็ต่างคนต่างไป ทำให้เด็กชายทองปานก็ตกเป็นผู้รับบาป ชาวบ้านต่างก็มองว่านี่ไง มันคือกาลกิณีของพ่อแม่จริงๆ ด้วยความที่ว่าแม่มันรักลูกทำให้แม่ไม่สามารถทิ้งลูกได้ นางลำดวนพาเด็กชายทองปานไปอยู่ด้วย ส่วนคนที่เป็นพ่อผู้เป็นสามีก็ไปมีเมียใหม่ ซึ่งในเวลาต่อมานางลำดวนก็มีสามีใหม่เช่นเดียวกัน ชายผู้นี้ก็มีชื่อว่านายจัน สองสามีภรรยาก็ได้หันมาประกอบอาชีพค้าขายขายข้าวแกง ซึ่งมีรายได้ก็พอเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองได้ ก็ไม่จนไม่รวย แต่ก็ไม่ต้องลำบาก สองสามีภรรยาก็ดูเหมือนมีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ แต่ว่าเด็กชายทองปานเนี่ยเขาต้องทนอยู่กับความอึดอัดใจความทุกข์ คืออึดอัดใจไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ เพราะว่าพ่อเลี้ยงของทองปานไม่ชอบขี้หน้าทองปาน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทองปานมีอายุประมาณ 10 ขวบ แล้วก็มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งไอ้พ่อเลี้ยงคนเนี้ย ไอ้ทองปาน ไปเชือดไก่ชำแหละไก่ชำแหละเนื้อปลามาทำเป็นอาหารไปเพื่อกินตอนเย็น แต่ว่าทองปานเนี่ยไม่ยอมทำตามที่พ่อเลี้ยงสั่ง โดยทองปานเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าผมไม่กล้าผมรู้สึกสงสารสัตว์เหลือเกิน แต่พ่อเลี้ยงเนี่ยกลับคิดว่า โอ้โหมันเป็นข้ออ้างของเด็กชายทองปาน ซึ่งเขาก็มองว่าลูกเลี้ยงเนี่ยเป็นเด็กที่ขี้เกียจสั่งอะไรแล้วไม่ทำตาม เพราะสาเหตุนี้เองเด็กชายทองปานจึงโดนดุโดนด่าโดนถูกเฆี่ยนถูกตีอยู่เป็นประจำ ส่วนผู้เป็นแม่ก็ไม่เข้าใจลูกชาย กลับเห็นดีด้วยกับสามีใหม่ นะนางลำดวนก็มองว่าลูกตัวเองมันสมควรถูกลงโทษด้วย เพราะลูกมันเป็นคนขี้เกียจ เด็กชายทองปานรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ขนาดแม่แท้ๆของตัวเองยังไม่รักเลย ไอ้คนรอบข้างก็ไม่รักเช่นเดียวกัน หันไปทางไหนก็มีแต่คนเกลียดชัง เนื่องจากมีลิ้นสีดำ พอวันนั้นเข้าเหตุการณ์แบบนี้มันก็เกิดขึ้นอย่างบ่อยครั้งเกิดขึ้นเรื่อยๆ ไอ้พ่อเลี้ยงก็ดุด่าตีเฆี่ยนหนักขึ้นทุกวันทุกวัน วันนี้พรุ่งนี้มะรืนมันตีมันทุกวันในที่สุดเด็กชายทองปานก็หมดความอดทน ทองปานจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านไปหางานทำไปเป็นลูกจ้างอยู่กับเฒ่าแก่กิมเจียง ซึ่งเป็นเศรษฐีคนหนึ่งในอำเภอดำเนินสะดวก แต่ด้วยความผู้เป็นแม่ก็คือนางลำดวนเป็นห่วงลูกชาย ลำดวนก็มาตามหาทองปานให้ทองปานเนี่ยกลับบ้าน ต่อให้นางลำดวนเนี่ยจะพูดยังไงก็ตามแต่เกลี้ยกล่อมยังไงก็ตามแต่ทองปานเนี่ยไม่ยอมกลับ เขาเนี่ยก็ยังยืนยันว่าผมเนี่ยจะอยู่กับเฒ่าแก่กิมเจียง ผู้เป็นแม่สุดปัญญาหมดปัญญาแล้วที่จะเกลี้ยกล่อมลูกชาย จึงได้ฝากฝังลูกชายเอาไว้กับเฒ่าแก่กิมเจียง ให้ช่วยดูแลลูกชายของเขาด้วย ซึ่งเฒ่าแก่กิมเจียงก็ได้รับปากกับเธอว่าโอเค เดี๋ยวเฮียดูแลก็ได้ ในขณะที่ทองปานอาศัยอยู่กับเฒ่าแก่กิมเจียง ทองปานเป็นเด็กหัวอ่อนว่านอนสอนง่าย มีความขยันอดทน ความขยันขันแข็ง ตั้งใจทำงานตามที่สั่ง ทำให้เฒ่าแก่กิมเจียงเนี่ยรักและก็เอ็นดู เหมือนลูกแท้ๆของตัวเองคนหนึ่ง เถ้าแก่กิมเจียงเลี้ยงดูทองปานเป็นอย่างดี พอทองปานอายุได้ถึง 21 ปี เถ้าแก่กิมเจียงก็บวชให้ทองปาน ให้ทองปานเนี่ยได้อยู่ในผ้าเหลืองจนครบ 1 พรรษา ทองปานจึงลาสิกขาออกมา แล้วก็ได้กลับมาช่วยงานเถ้าแก่กิมเจียง ถือเป็นผู้มีพระคุณกับเถ้าแก่กิมเจียงเป็นอย่างมาก แต่เถ้าแก่กิมเจียงเนี่ยมีธุรกิจมากมายมหาศาล ธุรกิจมากมายหลายอย่าง และหนึ่งในนั้นก็คือกิจการรถเมล์โดยสาร และกิจการเรือยนต์ลากจูงสินค้าขึ้นล่องลอยตามแม่น้ำกลอง ซึ่งเป็นธุรกิจที่สร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำให้กับเถ้าแก่กิมเจียงเป็นอย่างมาก แต่ด้วยสาเหตุนี้เอง จึงทำให้มีคู่แข่งทางธุรกิจทางการตลาดเยอะมากขึ้น แล้วคนที่มาเป็นคู่แข่งธุรกิจของเถ้าแก่กิมเจียง ซึ่งมีชื่อว่าเสี่ยกัง เสี่ยกังเนี่ยเขามีธุรกิจรถเมล์เหมือนกัน แล้วก็มีธุรกิจเรือยนต์ลากจูงสินค้าเหมือนกัน ซึ่งเสี่ยกังคนนี้โอ้โห เป็นนักธุรกิจที่ไม่ธรรมดา เสี่ยกังเป็นคนที่มีนิสัยเกเรหัวร้อนก้าวร้าวตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่น นอกจากนี้เสี่ยกังก็ยังมีลูกน้องอีกเยอะแยะมากมายมหาศาล โดยลูกน้องส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นนักเลงหัวไม้ เสี่ยกังเนี่ยเริ่มวางแผนร้ายทันที เสี่ยกังก็ได้กลั่นแกล้งบีบคั้นกิจการของฝ่ายตรงข้ามอย่างหนัก บีบจนน่าเกลียดอะ ทำให้เถ้าแก่กิมเจียงโมโหอย่างหนัก ทั้งโมโหทั้งเครียด คับแค้นใจเป็นอย่างมากเลย เถ้าแก่กิมเจียงจึงเรียกนายทองปานมาปรึกษา ทองปานมาหาเฮียหน่อยทองปาน ก็ได้พูดระบายความในใจ เขาเนี่ยระบายความคับแค้นใจที่มีอยู่อย่างเต็มอก <coughs> ให้กับนายทองปานเนี่ยได้รับฟัง เถ้าแก่กิมเจียงเนี่ยได้ร้องขอให้นายทองปานลอบยิงเสี่ยกัง เพื่อเป็นการยับยั้งฝ่ายตรงข้าม เพื่อไม่ให้กลั่นแกล้งและก่อกวนธุรกิจ เชื่อไหมว่าทองปานเนี่ยเป็นเด็กหัวอ่อน ทองปานเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณ เพราะว่าเถ้าแก่กิมเจียงเนี่ยเป็นคนเลี้ยงดูทองปานมาตั้งแต่เด็กๆ ทำให้ทองปานไม่สามารถปฏิเสธเถ้าแก่ได้ ทองปานจึงจำใจรับปากอาสาเป็นมือปืนให้ เมื่อทั้งสองตกลงกันเรียบร้อย เถ้าแก่กิมเจียงเป็นคนจัดหาซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องกระสุนให้กับนายทองปาน การที่จะลงมือฆ่าใครสักคนก็ตามแต่ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เนื่องจากเสี่ยกังคนนี้เนี่ยมีลูกศิษย์มีสมุนเยอะแยะมากมาย ก็คือมีลูกน้องเยอะอะ ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือทองปานไม่เคยจับอาวุธปืนมาก่อน ครั้งนี้ถือว่าเป็นการที่ทองปานจะฆ่าคนเป็นครั้งแรก นายทองปานได้นำปืนไปซุ่มซ้อมฝึกฝนหาความชำนาญ ซ้อมยิงอยู่กลางป่า ซ้อมยิงอยู่หลายวัน จนทองปานเนี่ยเกิดความมั่นใจว่า ผมเนี่ยยิงคนไม่พลาดแน่นอน เถ้าแก่กิมเจียงกับนายทองปานได้มีการวางแผนสังหารเสี่ยกังอยู่หลายเดือนด้วยกัน และท้ายสุดแล้วท้ายที่สุด เหตุการณ์สังหารเสี่ยกังก็เริ่มขึ้นกลางดึกของคืนวันหนึ่ง หลังจากนายทองปานซุ่มดูลาดเลาอยู่บริเวณบ้านของเสี่ยกังมาหลายวัน ทองปานได้ปรากฏตัวขึ้นอยู่ในเงามืดใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆกับบ้านของเสี่ยกัง ทองปานบรรจุกระสุนเรียบร้อย พร้อมที่จะลงมือสังหารในครั้งนี้ ในมือของนายทองปานเนี่ยนะ ยังมีขวดใส่น้ำมันเบนซินมาอีกหนึ่งขวดด้วย ทองปานซุ่มรอเวลาอย่างใจเย็นๆ เนิบๆ ค่อยๆ ขยับร่างไปทีละนิดกระดึบกระดึบเข้าไปนิดๆ จนแน่ใจว่าคนในบ้านเนี่ยหลับสนิทหมดแล้ว ทองปานเนี่ยจึงถือขวดน้ำมันเบนซิน ย่องเข้าไปในบ้าน ก่อนที่ทองปานเนี่ยจะราดน้ำมันลงบนประตู จากนั้นทองปานก็ใช้ไม้ขีดจุดไฟ โยนใส่ทันที ทำให้ไฟเนี่ยลุกท่วมอย่างรวดเร็ว ส่วนนายทองปานถอยออกมาด้านนอก พร้อมกับกระชากปืนสั้นออกมาจากเอว เขากำปืนไว้อย่างแน่น มือเนี่ยก็เตรียมที่จะเหนี่ยวไก ก่อนจะตะโกนเรียกชื่อเสี่ยกัง เสี่ยกัง เสี่ยกังครับ เสี่ยกัง ไฟไหม้หน้าบ้านแล้วครับเฮีย เสียงตะโกนของทองปานทำให้เสี่ยกังเนี่ยรีบกระโดดลุกออกมาจากที่นอน ด้วยความตื่นตระหนกตกใจ เสี่ยกังวิ่งลงมาจากชั้นบน พร้อมตะโกนเรียกลูกเมียให้ตื่น ตื่น ตื่น ไอ้ส่วนลูกน้องมือปืนคุ้มกันเนี่ยนะ ก็กำลังหลับสบาย ตื่นมาก็หน้าตางวงเงียงวงเงีย ลุกขึ้นมาจากที่นอน ซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังของบ้าน ทันทีที่เสี่ยกังเนี่ยเปิดประตูออกมา เขาเนี่ยได้ยืนเผชิญหน้ากับนายทองปานที่ถืออาวุธยืนรออยู่แล้ว นายทองปานก็ไม่รอช้า ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปได้เนี่ย ทองปานเหนี่ยวไก สับไกลั่นไกกระสุนปืนออกไปสองนัดในระยะประชิด ไอ้ลูกกระสุนก็พุ่งทะยานแหวกว่ายกลางอากาศออกจากปากลำกล้องด้วยความเร็วสูงจำนวนสองนัด พุ่งไปกระทบที่ร่างของเสี่ยกัง ลอยกระเด็นฟุบลงกับพื้นตรงหน้าประตูบ้าน เมื่อทองปานเนี่ยเห็นเป้าหมายล้มลง นายทองปานก็รีบวิ่งหนีออกจากนอกบ้านทันที และมันเป็นจังหวะที่ชาวบ้านบริเวณนั้นส่งเสียงเรียกร้องตะโกนว่า ไฟไหม้ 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 ไฟไหม้บ้านเสี่ยกัง ไอ้ชาวบ้านเยอะแยะมากมายก็พากันวิ่งมามุง ประเภทไทยมุงอะ พร้อมๆ กับมือปืนคุ้มกันของเสี่ยกัง ทันทีที่เห็นเจ้านายเนี่ยนอนจมกองเลือด พวกมันเนี่ยก็แยกย้ายตามหามือปืนทันที ถือได้ว่าการลงมือของทองปานในครั้งนี้เนี่ย นายทองปานถือเป็นมือปืนที่ไร้ประสบการณ์ ยังหัดอ่อนๆ หัดกับการสังหารคนใดคนหนึ่ง และเมื่อเขาเห็นผู้คนจำนวนมากวิ่งออกมาดูเหตุการณ์ นายทองปานตกใจ ทำอะไรไม่ถูก เลอะเลอะละละตกใจ อาจถือปืนยึกยักยึกยักยึกยักอยู่กลางถนนให้คนเห็น เมื่อมือปืนคุ้มกันของเสี่ยกังเนี่ยวิ่งเข้ามาเจอนายทองปาน กระโดดกระหน่ำยิงเข้าใส่ทองปานแบบไม่ยั้งเลย แต่กลับเกิดเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ไอ้ลูกกระสุนปืนของมือปืนของเสี่ยกังเนี่ยกลับไม่ระคายผิวของนายทองปานเลยแม้แต่นิดเดียว แต่แรงกระแทกของลูกปืนทำให้ทองปานเนี่ยล้มฟุบลงไป นายทองปานพยายามตะเกียกตะกายเพื่อเอาตัวรอด ลุกขึ้นเพื่อที่จะวิ่งหนี แต่มันไม่สามารถทำการได้ ทองปานไปไม่รอด ถูกมือปืนกับชาวบ้านเนี่ยพากันกระทืบจนสลบคาส้นตีน ก่อนที่จะถูกนำตัวเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อมีการสอบสวนหาข้อมูลที่เท็จจริง ทองปานก็ได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ส่วนเถ้าแก่กิมเจียงก็ช่วยเหลือเต็มที่มีอะไรก็ช่วยเหลือให้หมด เถ้าแก่กิมเจียงก็ได้จ้างทนายความมาต่อสู้คดีให้กับนายทองปาน แต่หลักฐานและพยานมันค่อนข้างชัดเจน ศาลราชบุรีเนี่ยจึงพิพากษาตัดสินให้ประหารชีวิตนายทองปาน ทองปานถูกส่งตัวมายังเรือนจำบางขวางจังหวัดนนทบุรี เพื่อรอการประหารชีวิต นายทองปานเนี่ยไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ทองปานพยายามทำฎีกาพิเศษ เพื่อทูลเกล้าถวายฎีกาเพื่อที่จะลดโทษจากการประหารชีวิต ให้เหลือจำคุกตลอดชีวิต แต่ฎีกาพิเศษถูกยกไป ทำให้ทองปานหมดหวังกำลังใจต้องรับสภาพตัวเอง เขาเนี่ยต้องกลายเป็นนักโทษที่จะถูกประหารชีวิต เพราะอะไร เพราะความกตัญญูรู้คุณรอคอยความตาย ที่จะเข้ามาใกล้ถึงทุกทีทุกวัน เมื่อถึงเช้ามืดของวันที่ 19 กันยายน ปี 2490 มันเป็นวันประหารชีวิตที่ถูกกำหนดเอาไว้ตอนตี 5ของวันนั้น ผู้คุมเนี่ยนำตัวนายทองปานไปยังแดนประหาร ณ ห้องประหารก็มีผู้บัญชาการเรือนจำและเจ้าหน้าที่หน่วยงานฝ่ายต่างๆ ซึ่งมารออยู่แล้ว ทางเรือนจำบางขวางก็ได้ไปนิมนต์หลวงปู่พลอย วัดบางแพรกมาเทศนาให้กับนายทองปานฟังเป็นครั้งสุดท้าย นะโมตัสสะ อเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานัญจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสเมื่อสวดจบแล้ว ซึ่งทองปานเนี่ยพนมมือตั้งใจฟังอย่างสงบ ก็ไม่มีท่าทีว่าจะขัดขืนแต่อย่างใด พอหลวงปู่เทศเสร็จจบลง นายทองปานก็ได้ถวายปัจจัยซึ่งเป็นเงินจำนวน 20 บาท ตัวทองปานมีเงินอยู่แค่ 20 บาทนะที่ติดตัวครั้งสุดท้าย ผู้คุมช่วยกันพยุงร่างของทองปาน เข้าแดนประหาร ทองปานถูกมัดตรึงไว้กับหลักไม้กางเขน ในมือเนี่ยมีดอกไม้ธูปเทียนพนมเอาไว้ ฉากกั้นสีน้ำเงิน ถูกรูดปิดปึ๊ดเป้าปืนถูกเลื่อนมาฟึดตรงตำแหน่งของหัวใจ เพชฌฆาตมือหนึ่งวันนั้นก็คือนายเหรียญเพิ่มกำลังเมือง ส่วนเพชฌฆาตคนที่สองมีชื่อว่านายติ๊บมียศ ซึ่งเพชฌฆาตทั้งสองคนเนี่ยมีประสบการณ์การประหารมานับไม่ถ้วน เมื่อมีการปรับศูนย์ปืนกลแบล็กบันบนแท่นวางเรียบร้อยแล้ว ปืนพร้อม กระสุนพร้อม เวลาพร้อม ทุกอย่างจบฟึดธงแดงชูขึ้นเป็นสัญญาณ จังหวะที่ธงแดงถูกตวัดลงฟับเพชฌฆาตมือหนึ่งสับไกปืนกลออกไปหนึ่งชุดทันที เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเสียงปืนเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวกระสุนปืนกลแบล็กมันเนี่ยพุ่งทะลวงผ่านเข้าไปอย่างแม่นยำแต่กลับเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้น กระสุนที่ยิงออกไปเนี่ยไม่สามารถระคายผิวของนายทองปานได้แม้แต่นิดเดียวธงแดงถูกชูขึ้น และตวัดลงอีกหนึ่งครั้งฟาบเพชฌฆาตคนที่สองสับไกปืนแบล็กมันทันที ยิงจนกระสุนชุดที่สองหมด ไม่สามารถปลิดชีพร่างของทองปานได้ เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น หัวหน้าแผนก จึงไปรายงานต่อผู้บัญชาการเรือนจำและมีคำสั่งให้เพชฌฆาตทั้งสองคนเนี่ยยิงไปเรื่อยปรากฏว่าไอ้ลูกกระสุนที่ยิงไปนั้น ก็ไม่สามารถทะลุทะลวงร่างของทองปานเข้าไปได้ และเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยผู้บัญชาการเรือนจำจึงเข้าไปสอบถามนายทองปานด้วยตัวเอง ไอ้ทองปาน มึงมีของดีอะไรอยู่ในตัว เอาออกมาให้หมด ส่วนนายทองปานรีบตอบกลับไป ผมเนี่ยไม่มีอะไรเลย มีแต่ลิ้นดำนี่แหละ ผมมีลิ้นดำมาตั้งแต่เกิด เมื่อระบุหาสาเหตุไม่ได้ ผู้บัญชาการเรือนจำจึงสั่งพักให้การประหารชีวิตงดไว้ก่อนชั่วคราว และรายงานเรื่องราวดังกล่าวให้กับพระกล้า กลางสมร ซึ่งเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในสมัยนั้น ส่วนนายทองปานถูกนำตัวมาขังไว้ตามเดิม เพื่อรอคำสั่งต่อไป สภาพของนายทองปานหลังจากที่โดนคมกระสุนที่เข้ามากระทบตามร่างกาย เขาเนี่ยมีอาการบอบช้ำอย่างรุนแรง แม้จะเป็นคนหนังเหนียวยิงไม่เข้า แต่แรงของลูกกระสุนกระแทกเข้ามาแบบจะจะจังๆ ทำให้มีแผลช้ำเขียวปูดเป็นสีม่วงขึ้นมาหลายแห่งทั่วร่างกายไปหมดเลย ถึงแม้จะเจ็บก็ตามแต่ นายทองปานเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากที่รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่ความจริงแล้วนะเขาเนี่ยไม่รู้เลยว่ากรมราชทัณฑ์ได้ระบุข้อบังคับเอาไว้ ซึ่งมีระบุเป็นลายลักษณ์อักษร ถ้านักโทษประหารชีวิตคนใดคงกระพันชาตรีหนังเหนียว ยิงไม่เข้า ก็ให้ประหารชีวิตด้วยสันขวาน โดยการใช้สันขวานเนี่ยทุบศีรษะจนเสียชีวิต การประหารเนี่ยยังไม่เกิดขึ้น เหมือนโชคชะตาจะเข้าข้างนายทองปาน ช่วงเย็นของวันนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ได้มีการประกาศพระราชทานอภัยโทษ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 ซึ่งตรงกับวันที่ 20 กันยายน ปี 2490 ทำให้นักโทษประหารได้รับอภัยโทษไปด้วย คงเหลือจำคุกตลอดชีวิต นายทองปานถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ร้องไห้ออกมาด้วยความดีอกดีใจ มีนักโทษหลายคนก็ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับนายทองปาน ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในคุก ทองปานก็ได้ประพฤติตัวเป็นนักโทษชั้นดีมาโดยตลอด จนได้รับการลดโทษลงมาเรื่อยๆ นะ และในที่สุดเขาก็เป็นอิสรภาพอีกครั้ง หลังจากออกจากเรือนจำเนี่ยนายทองปานเนี่ยตัดสินใจบวชเป็นพระภิกษุตลอดชีวิต เพื่อศึกษาธรรมงธรรมะเดินธุดงค์ ละทิ้งทางโลกไป และนี่ก็คือเรื่องราวความมหัศจรรย์ของนายทองปาน นักโทษประหารที่ยิงไม่ตาย โดยที่ไม่มีเวทมนต์ไม่มีของขลังติดตัวแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่ติดตัวนายทองปานมาแม้จะอ้างได้ว่าเป็นเพียงเด็กชายลิ้นดำที่มีมาตั้งแต่กำเนิด และนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่หัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่อง นำมาหยิบยกเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังกัน ถือว่าเป็นการปิดตำนานนายทองปานลิ้นดำ นักโทษประหารที่ยิงไม่ตาย หากหัวหน้าเผ่าเนี่ยมีข้อมูลผิดพลาดประการใด หัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องต้องขออภัยด้วย สวัสดีครับ